โอมิครอนเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มของการจบของโควิด สิบเก้า สิ่งที่นักข่าวไม่พูดต่อคืออะไรติดด้วยโรคที่ไม่สาหัสติดด้วยโรคที่เบาทุกคนจะพูดหมดเลยว่าโอมิครอนติดง่ายขึ้นแต่ทุกคนที่ติดที่เซาท์แอฟริกาตอนนี้คือติดแล้วเป็นอาการเบา ท่านนายกครับผมอยากฝากท่านไว้อย่างนะครับคงมีคนไทยหลายคนนะที่ก็อยากฝากบอกไปทางรัฐบาลนี้ว่าคนไทยส่วนมากตอนนี้อยากยกนิ้วเดียวคือนิ้วกลางแล้วบอกว่าทำงานให้ดีกว่านี้หน่อยพวกเราจะฆ่าตัวตายกันหมดแล้วครับประชาชนหลายคนคงอยากยกให้กับรัฐบาลหรือการบริหารของประเทศชาติวันนี้เพราะตอนนี้ก็ยังรู้กันนะครับ โอมิครอน โอมิครอนนะครับก็ พูดไปแล้วเมื่อวานเรื่องโอมิครอนนะ เมื่อเช้าเพิ่งได้ดูนะครับ รายการรายงานพิเศษจาก ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น เอ็น เขาทำรายงานพิเศษขึ้นมาเอาดรแอนโทนีฟาวชี เอาดรซันเจกุปตานะครับแอนเดอร์สันคูเปอร์ออกมาคุยเรื่องโอมิครอน แอนเดอร์สันคูเปอร์นักสื่อข่าวของ ซี เอ็น เอ็น เลยก็ถามดรแอนโทนีฟาวชีผู้ดูแลโรคระบาด ที่อเมริกาเบอร์หนึ่ง เราควรจะตื่นตระหนกเรื่องโอมิครอนไหม ผมก็ดีใจนะ เพราะดรแอนโทนีฟาวชีเนี่ยส่วนมากจะออกมาพูดให้คนกลัวมาคือมาเลย เขาบอกยังไม่ต้องกลัว แล้วเขาพูดเองเลยเหมือนกับผมพูดเลย ว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติ ที่ไวรัสต้องกลายพันธุ์ รายงานออกมาจากอเมริกาโอ้ตื่นตระหนกกันทั่วโลกสรยุทธ์เมื่อเช้าติดที่ซานฟราน มีคนติดโอมิครอนที่ซานฟรานแล้ว คนติดสองคนคนติดสิบคนโอ้โหฟังข่าวแล้ว อยากเอาหัวเข้าไปซุกในดินจริงๆมันน่ากลัวตรงไหนครับ เพราะว่าทุกคนที่ติดโอมิครอนตอนนี้ สิ่งที่นักข่าวไม่พูดต่อคืออะไร ติดด้วยโรคที่ ไม่สาหัส ติดด้วยโรคที่เบา ทุกคนจะพูดหมดเลยว่าโอมิครอนติดง่ายขึ้นในเซาท์แอฟริกาตอนนี้นะ แต่ทุกคนที่ติดที่เซาท์แอฟริกาตอนนี้ มีเขาเรียกว่า mild symptoms คือติดแล้วเป็นอาการเบา เมื่อย ไม่สบายเป็นไข้ ผมมองกลับนะครับโอมิครอนเนี่ย อาจจะเป็นการเริ่มของการจบ ของโควิด สิบเก้า ที่เราต้องเป็นห่วงเป็นใยแล้วเพราะอะไร เพราะมันเริ่มกลายพันธุ์ ให้มันเบาลง ให้ ทุกอย่างเบาลง คำถามที่เขาถามแอนโทนีฟาวชีเมื่อเช้าก็คือว่า วัคซีนใช้ได้ไหมที่ฉีดอยู่เขาตอบเลย วัคซีนอะไรก็ได้ booster ก็ดี ถ้าทำให้ภูมิคุ้มกันคุณพูดพูดเหมือนกับผมทุกอย่าง ผมไม่กลัวโอมิครอนเลยครับ ผมกลัว ไม่มีกิน ผมกลัวประเทศชาติจะตื่นตระหนก ผมกลัวอย่างเมื่อเช้าเนี่ยที่ฟังข่าว นะครับต้องขอบคุณคุณสรยุทธ์นะทุกเช้าผมตื่นเช้าก็เจอคุณก่อนเลยนะเพราะปุ้ยเขารักคุณมากนะ เราจะไปล่าโอ้โหคนไทยล่าเลยนะ เราจะไปล่า นะนักท่องเที่ยวที่มาจากแอฟริกาใต้เราเจ็ดร้อยคนหรือแอฟเดอะทวีปแอฟริกาเนี่ยเจ็ดร้อยคนรัฐบาลต้องไปล่า ล่าล่าเพื่ออะไรครับ หนึ่งคนที่เข้ามาเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย เขาได้ผ่าน quarantine หรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว ทุกคนเลยที่เข้ามา ในเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย ต้องผ่าน quarantine หรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว เราจะมานั่งล่าหาตัวเขาเพื่ออะไร ยิ่งทำให้ประเทศไทยดูเป็นประเทศโรคจิต นะทำให้เวลาคนเขาอ่านข่าวต่างประเทศแบงคอกโพสต์เมื่อเช้าเนี่ย hunt hunt โหจะไปล่านักท่องเที่ยว แล้วแม่งใครอยากมา ถ้ามาแล้วต้องมาถูกล่าในประเทศไทย ทำไมแค่เนี้ย อธิบายกันดีๆไม่ได้ นะไอ้หมอข้าราชการเพี้ยนๆที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุณไม่มีสมองเลยเหรอ ที่จะอธิบาย ให้นายกฟังว่าไม่จำเป็นต้องล่าครับท่าน เพราะคนเจ็ดร้อยคนพวกนี้ เขาผ่าน quarantine กับ นะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาแล้ว นะครับเขาผ่านหมดแล้วครับแต่เวลาเราไปออก headline เนี่ยว่าเราจะไปล่านักท่องเที่ยวเนี่ย โอ้โหแม่ง นักท่องเที่ยวที่อยากมาเมืองไทยวันนี้เขาบอกตกลงกูเป็นสัตว์เหรอ มาถึงเมืองไทยแล้วกูจะถูกล่าเหรอ แบงคอกโพสต์ครับเขียน headline ทีเนี่ยนะ hunt เลยนะ นะ follow up ได้ไหมเขียนคำนี้รัฐบาลจะ follow up จะติดตาม กับคนที่มาจากทวีปแอฟริกา เพื่อ ดูแลความปลอดภัยสำหรับเขา ข่าวนี้เวลาแถลงไม่เบากว่าเราต้องไปหาคนพวกนี้ให้เจอ ใครไม่รายงานมาผิดกฎหมาย เขาทำถูกกฎหมายแล้ว เขาเข้ามาด้วยการที่ ผ่านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือ quarantine นะ พูดอะไรเนี่ยมันมีความหมายครับ ชาวโลกเขาเห็นเพราะรัฐบาลนี้ยังไม่รู้อีกนะมันมีสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตครับ ลงข่าวนิดเดียวชิบหายกันทั้งโลก นะ แล้วเรื่องปิดประเทศเนี่ยนะ ขอร้องเลยไม่ต้องพูดถึงเลย หยุดพูดสักทีพูดคำเดียว เราไว้ใจถ้าท่านถ้าผมเป็นท่านนายกนะหรือผมไปแนะนำท่านนายกนะผมจะแถลงข่าวอย่างเดียว ขอขอบคุณประชาชนไทย ที่ดูแลอย่างเงี้ยท่านนายกพูดมาไหมแทนจะออกมาขู่ทุกวันพวกมึงทำไม่ตามกูกูจะปิดประเทศอีกพูดทำไม นะลองปิดดูสินะ นะตอนนี้คนจะฆ่าตัวตายกันครึ่งประเทศแล้วอะ เมื่อวานนะครับผมตีกอล์ฟอยู่ เมื่อวานผมตีกอล์ฟอยู่นี่เรื่องจริงเลยนะผมเนี่ยแสนจะเศร้า มีผู้ชายคนหนึ่งโทรมา นี่เรื่องจริงเลยครับฟังกันดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาบอกว่า คุณทอมครับผมขอคุยกับคุณทอมหน่อย ผมบอกผมตีกอล์ฟอยู่ครับเดี๋ยวโทรกลับมาได้ไหม บอกว่าไม่ได้ครับคุณทอม ผมอยู่ จุดสุดท้ายของชีวิตแล้ว คุณทอมบอกว่าถ้าถึงเวลาที่ผมคิดจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยให้โทรมาคุณทอมได้ ผมขอคุยกับคุณทอมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็หยุดนะมาบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวหยุดตีก่อนขอคุยกับคนนี้ก่อนก็มาคุย เขาบอกเขาเป็นผู้จัดการในโรงแรมชื่อดังอันหนึ่งในประเทศไทย แต่ถูกตกงานมาสองปีแล้ว ตอนนี้เงินที่เขาสะสมเก็บเอาไว้ก็ นะครับบอกว่าเขา เขาเจตนะครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ดีนะก็มีผู้ชายคนนี้โทรมาผมเมื่อวาน ผมบอกขอหยุดก่อนนะครับผมขอตีกอล์ฟก่อน เขาบอกไม่ได้ครับคุณทอมเพราะว่า ผมกำลังอยู่ในภาวะตัดสินใจที่จะจบชีวิตหรือเปล่า ผมก็เลยหยุดคุยกับเขาบอกเพื่อนๆเดี๋ยวตีกอล์ฟก่อนนะขอคุยกับคนนี้ก่อน ถ้าอะไรเกิดขึ้นเขาบอกเขาเคยเป็นผู้จัดการโรงแรมระดับดีของประเทศไทยระดับใหญ่นะ ตกงานมาสองปีแล้ว แล้วตอนนี้เงินที่สะสมเก็บเอาไว้ก็เริ่มจะหมดแล้ว ก็ถามว่าแล้วคุณ เป็นอะไร บอกเขาเป็นห่วงมากว่าเขาจะดูแลภรรยากับลูกๆไม่ได้แล้ว คนไทยอย่างผู้ชายคนนี้มีอยู่กี่คนครับวันนี้ครับท่านนายก ที่ไม่ใช่เป็นคนระดับรากหญ้านะ แต่เป็นคนที่มีฝีมือ เคยทำงานดี แต่เพราะนโยบายปิดประเทศชาติเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยหมดอนาคตผมถามว่าแล้วคุณหางานใหม่ยังตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังจะกลับมาแล้ว เขาบอกว่ามันไม่กลับมาจริงครับคุณทอม โรงแรมยังไม่เปิดจริงครับ ผมก็ส่ง เรซูเม่ผมไปไม่รู้กี่ที่กี่ที่ ก็เพิ่งได้เพียงแต่โรงแรมอันนึงโทรกลับมาหลังจากสองปี ผมก็เลยบอกให้เขามองใหม่นะ ว่าเห็นไหมคุณไม่ต้องมองลบหรอก นี่ไงสองปี ตอนนี้คุณได้โทรศัพท์จากโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วเพื่อสัมภาษณ์คุณ ก็แปลว่าอะไรเป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะมีโอกาสแล้ว เราจะมีโอกาสแล้ว ลองมองบวกหน่อยสิครับ เพราะถ้าคุณมองลบเนี่ยแล้วคุณบอกว่าคุณไม่รู้จะดูแลภรรยาหรือครอบครัวยังไงแล้วแล้วคุณฆ่าตัวตายคืนนี้ มันจะรุนแรงและเลวร้ายมากกว่าถ้าเราสู้ไปด้วยกันนะ ผมก็เลยถามชื่อโรงแรมที่เขา ไปสัมภาษณ์ นะผมก็บอกเดี๋ยวผมจะ ลองติดต่อไปให้ หรือถ้ามีโรงแรมอื่นที่ผมจะหาได้ผมจะช่วยกันนี่คือคนไทยครับเราช่วยกันต่อกัน ผมดีใจนะที่ผู้ชายคนนี้ได้โทรมาคุยกับผมก่อน แล้วผมก็หวังว่าการที่เราฟังเขา ให้เขามองอีกมุมหนึ่งว่า จริงครับคุณตกงานมาสองปีแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ยก็มีโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วที่โทรมาขอให้คุณไปสัมภาษณ์งานเนี่ย มันอาจจะเป็นก้าวแรก ในการกลับคืนชีวิตที่คุณจะมีให้กับภรรยาและลูกๆได้แล้ว แต่ถ้าคุณตัดสินใจฆ่าตัวตายเลยนะ มันไม่มีอนาคตให้ลูกหรือภรรยาเลย ความท้อแท้มันมีทุกคนครับ แต่ผมอยากฝากถึงท่านนายกไง คนอย่างผู้ชายคนนี้มีกี่คน ในประเทศไทยวันนี้ไม่ใช่คนจนไม่ใช่ชาวนา แต่นักธุรกิจระดับเขาเรียกว่า blue collar white collar เนี่ยแหละ นะครับงั้นถ้าท่านนายกนะครับฟังหมอเพี้ยนเพี้ยนในกระทรวงสาธารณสุข นะอาทิหมอที่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแล้วนะ นะก็พี่บอกแล้วพี่ไม่เอ่ยชื่อไงปุ้ย นะหมอเพี้ยนคนนั้นทุกคนคงรู้นะหัวขาวนะ ถ้าไปฟังเขาอีก ไปตื่นตระหนกอีก แล้วปิดประเทศเพราะโอมิครอนนะ ผมเชื่อผมจะได้รับโทรศัพท์นะครับ ที่จะมาขอความช่วยเหลือว่าไม่อยากฆ่าตัวตายเนี่ยอย่างผู้ชายคนนี้อีกเยอะ ทำไม่ได้แล้วครับนายก ต้องออกมาอธิบายว่าโอมิครอนเนี่ยติดง่ายตายยาก แต่ที่นายกต้องพูดสักทีต้องออกมาจากปากท่านนายกสักทีคืออะไร ผมไว้ใจคนไทยผมรู้ว่าคนไทยทำได้ ไม่ได้เป็นนโยบายของรัฐบาลหรอกที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดออกมาจากโควิด แต่เป็นฝีมือของคนไทยทุกคนท่านนายกต้องให้กำลังใจคนไทยครับไม่ใช่เพียงแต่มาสอนว่ายกนิ้วแปลว่าอะไร เอาบายตัวเองนะครับถ้ายังไม่รู้นะครับ ท่านนายกบอกแล้วนะครับยกสองนิ้วแปลว่า วัคซีน หรือ victory วัคซีนหรือ victory ยกสามนิ้วอย่างนี้นะท่านนายกบอกว่า I love you I love you นะครับทำอย่างนี้คือ mini heart นะครับ ท่านนายกสอนนะอย่าลืมนะ สองนิ้วแปลว่า victory นะสามนิ้วแปลว่า I love you อย่างนี้แปลว่า little heart นะ แต่ท่านนายกครับผมอยากฝากท่านไว้อย่างนะครับคงมีคนไทยหลายคนนะ ที่ก็อยากฝากบอกไปทางรัฐบาลนี้ ว่าคนไทยส่วนมากตอนนี้อยากยกนิ้วเดียวคือนิ้วกลาง แล้วบอกว่าทำงานให้ดีกว่านี้หน่อย พวกเราจะฆ่าตัวตายกันหมดแล้วครับ นะครับท่านนายกลืมเรื่องยกนิ้วเดียว นะครับที่ประชาชนหลายคนคงอยากยกให้กับรัฐบาลหรือการบริหารของประเทศชาติวันนี้สวัสดีครับทุกคนครับดูแลตัวเองกันดีครับสวัสดีครับ